พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พลังทำลายล้างของความบาป สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้แล้วก็ทราบข่าวคราวถึงความจำเป็นของเราในการดูแลเด็กๆในโครงการของเรานะครับท่านได้ห่วงใยในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆได้มีการถวายปัจจัยเข้ามาได้มีการถวายเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้งเป็นเครื่องปรุงอะไรต่างๆมาให้กับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ขอพระเจ้าได้ประทานบำเหน็จพระพรอย่างล้นไหลแด่ทุกท่านสืบไปขอให้กิจการงานทุกสิ่งที่ท่านกระทำนั้นจงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมเยเรมีย์บทที่15ข้อ6ได้เขียนเอาไว้อย่างนี้ว่า เจ้าได้ปฏิเสธเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เจ้าถอยหลังเรื่อยไป เราจึงได้เหยียดออกไปต่อสู้เจ้าและทำลายเจ้า เราเอือมต่อการผ่อนผันแล้ว หลายต่อหลายครั้งชีวิตมนุษย์เราก็เป็นเหมือนกับคนอิสราเอลคนยูดาห์นะครับที่ถอยหลังหนีห่างจากพระเจ้าไปทั้งๆที่พระเจ้าได้ทรงเรียกร้องได้ทรงเชิญชวน ให้กลับใจให้เข้ามาหาพระองค์และพระองค์ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์ออกไปหาเขาแต่พวกเขาถอยหลังหนีไปจากพระเจ้าจนในที่สุดก็ถึงวาระที่พระเจ้าต้องเหยียดพระหัตถ์ออกไปต่อสู้พวกเขาทำลายพวกเขาเพราะว่าพระเจ้าเอื้อมต่อการผ่อนผันแล้วนะครับ ทั้งที่ความรักมั่นคงของพระองค์นั้นมีอย่างมากมายมีไม่รู้จักสิ้นสุดนะครับแต่พวกยูดาห์พวกที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มพวกอิสราเอลทั้งหลายต่างก็ถอยหลังหนีห่างจากพระเจ้าออกไกลจากพระเจ้าไปเรื่อยๆหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ชั่วร้ายแนวความคิดที่ชั่วร้ายของพวกเขาการปรนนิบัติการเล่นชู้กับพระบาอัลกับพระของคนต่างด้าวของคนต่างชาติจนทำให้พวกเขาต้องถลำลึกเข้าสู่การพิพากษาของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมเยเรมีที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ อยู่ในพระธรรมเยเรมีบทที่15ข้อ1ถึงข้อ21นะครับ พระธรรมเยเรมีบทที่15ข้อ1ถึงข้อ21มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การลงโทษที่ไม่อาจหลีกหนีได้ พระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า แม้ว่าโมเสสและซามูเอลจะมายืนอยู่ต่อหน้าเรา จิตใจของเราจะไม่หันไปหาชนชาตินี้ ไล่เขาทั้งหลายออกไปให้พ้นสายตาของเรา แล้วให้เขาไป และเมื่อเขาถามเจ้าว่าเราจะไปที่ไหน เจ้าจงพูดกับเขาว่า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า คนเหล่านั้นที่ถูกกำหนดให้แก่โรคระบาดจะไปเป็นโรคระบาด คนที่ถูกกำหนดให้แก่ดาบจะโดนดาบ คนที่ถูกกำหนดให้แก่การกันดารอาหารจะพบการกันดารอาหาร คนที่ถูกกำหนดให้แก่การเป็นเฉลยจะเป็นเฉลย พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะกำหนดสี่อย่างไว้เหนือเขาคือดาบสังหารสุนัขลากไป นกในอากาศและสัตว์บนแผ่นดินโลกกัดกินและทำลาย และเราจะทำให้เขาเป็นความหวาดกลัวแก่ราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกเนื่องจากการกระทำซึ่งมนัสเส โอรสเฮเซคียากษัตริย์แห่งยูดาห์ทรงกระทำในเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มเอ๋ยใครจะสงสารเจ้า หรือใครจะเสียใจกับเจ้า ใครจะแวะมาถามทุกสุขของเจ้า เจ้าได้ปฏิเสธเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เจ้าถอยหลังเรื่อยไป เราจึงได้เหยียดมือออกไปต่อสู้เจ้าและทำลายเจ้า เราเอือมต่อการผ่อนผันแล้ว เราฝัดพวกเขาด้วยส้อมฝัดข้าวที่ประตูทั้งหลายของเมืองนั้น เราทำให้ลูกของเขาตาย เราทำลายประชากรของเรา เขาทั้งหลายไม่ได้หันกลับจากทางของเขา จำนวนหญิงม่ายของเขาจะมากยิ่งกว่าทรายชายทะเลณเวลาเที่ยงวันเรานำผู้ทำลายมายังบรรดาแม่ของคนหนุ่มทั้งหลาย เราทำให้ความระทมเหลือแสนและความสยดสยองตกเหนือเธอโดยฉับพลัน เธอผู้มีบุตร7 คนก็อ่อนกำลัง เธอสลบไปแล้ว ดวงอาทิตย์ของเธอตกเมื่อยังวันอยู่ เธอต้องอับอายและขายหน้า เราจะมอบผู้ที่เหลืออยู่ให้แก่ดาบ ต่อหน้าศัตรูของเขา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เยเรมีร้องทุกข์อีกและได้รับการย้ำให้แน่ใจ แม่จ๋าวิบัติแก่ฉันที่แม่คลอดฉันมาเป็นคนที่ทำให้เกิดการแข่งแย่งและการชิงดีทั่วทั้งแผ่นดิน ฉันไม่ได้ให้ยืมหรือฉันก็ไม่ได้ยืมเขาแต่ทุกคนแช่งฉัน พระยาเวห์ตรัสว่า เราไม่ได้ปลดปล่อยเจ้าเพราะพระประสงค์ดีหรือ เราไม่ได้ให้ศัตรูมาอ้อนวอนต่อเจ้าในเวลาลำบากและในเวลาทุกข์ใจหรือ มีใครสามารถหักเหล็กได้หรือ คือเหล็กจากทิศเหนือและทองสำริด ความมั่งคั่งและทรัพย์สมบัติของเจ้า เราจะมอบให้เป็นของริบโดยไม่คิดค่าเพราะบาปทั้งสิ้นของเจ้า ตลอดทั่วดินแดนของเจ้า เราจะทำให้เจ้าต้องปรนนิบัติศัตรูของเจ้าในแผ่นดินซึ่งเจ้าไม่รู้จักเพราะความโกรธของเรา ไฟจึงถูกจุดขึ้นซึ่งจะไม่อยู่เป็นนิจ ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงทราบ ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์และเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ ขอทรงแก้แค้นผู้ข่มเหงข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์ โดยการอดกลั้นพระทัยของพระองค์นั้น ขออย่าทรงนำข้าพระองค์ไปเสีย ขอทรงตระหนักว่าข้าพระองค์ทนการติเตียนด้วยเห็นแก่พระองค์ เมื่อพบพระวจนะของพระองค์แล้วข้าพระองค์ก็กินเสีย พระวจนะของพระองค์เป็นความชื่นบานแก่ข้าพระองค์ และเป็นความปิติยินดีแห่งจิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ เพราะว่าเขาเรียกข้าพระองค์ตามพระนามของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ได้นั่งอยู่ในหมู่คนที่สนุกสนานกัน ทั้งข้าพระองค์ก็ไม่ได้เปรมปรี ข้าพระองค์นั่งอยู่คนเดียวเพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เต็มด้วยความเกรี้ยวกราด ทำไมความเจ็บของข้าพระองค์จึงไม่หยุดยั้ง บาดแผลของข้าพระองค์ก็รักษาไม่หายมันไม่ยอมหาย พระองค์ทรงเป็นเหมือนลำธารที่พึ่งไม่ได้แก่ข้าพระองค์หรืออย่างน้ำที่เหือดแห้ง เพราะฉะนั้นพระยาเวห์จึงตรัสว่า ถ้าเจ้ากลับมา เราจะให้เจ้ากลับสู่สภาพดี และเจ้าจะยืนอยู่ต่อหน้าเรา ถ้าเจ้าออกปากพูดแต่สิ่งประเสริฐและไม่พูดสิ่งเลวทราม เจ้าจะเป็นเหมือนปากของเรา เขาทั้งหลายจะหันกลับมาหาเจ้า แต่เจ้าอย่าหันไปหาเขา เราจะทำให้เจ้าเป็นกำแพงป้อมทองสำริดแก่ชนชาตินี้ เขาทั้งหลายจะต่อสู้กับเจ้าแต่เขาจะไม่ชนะเจ้าเพราะเราอยู่กับเจ้า จะช่วยเจ้าให้รอดและช่วยกู้เจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะช่วยกู้เจ้าจากมือของคนอธรรมและไถ่เจ้าจากเงื้อมมือของคนโหดร้าย จบพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 15 ข้อ 1 ถึงข้อ คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมบทนี้นะครับ4ข้อแรกเป็นเหมือนการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้า ต่อสิ่งที่ดูเหมือนว่าเป็นคำสารภาพบาป ความบาปของชนชาตินี้ฝังลึกลงแน่นเหลือเกิน จนทำให้การลงโทษนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำอธิษฐานของนักอธิษฐานผู้ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์อย่างโมเสสหรือซามูเอลก็ไม่สามารถยับยั้งการลงโทษของพระเจ้าแก่พวกเขาได้ การกล่าวถึงคนทั้งสองนั้นมีความสำคัญยิ่ง เพราะโมเสสได้อธิษฐานเผื่อประเทศนี้และเคยหันพระพิโรธของพระเจ้าได้ และซามูเอลก็ได้อธิษฐานเผื่อและหันศัตรูของประเทศนี้ให้พ้นไป หันพระพิโรธของพระเจ้าไปด้วย หนทางเบื้องหน้าของประชาชนถูกประทับตราไว้แล้ว พระเจ้าทรงให้ทางเลือกไว้4ทางคือ บางคนถูกกำหนดไว้ให้ถึงแก่ความตาย อาจจะหมายถึงการตายด้วยโรคระบาด บางคนก็ถูกกำหนดให้ถูกฆ่าฟัน และบางคนก็ถูกกำหนดให้ตายด้วยการกันดารอาหาร ส่วนคนที่หลุดพ้นจากภัยพิบัติทั้งสามได้คือโรคระบาดการฆ่าฟันและการกันดารอาหารนั้นก็จะต้องตกไปเป็นเฉลย ภาพของการล้างผลาญยังดำเนินต่อไป เมื่อเยเรมีบรรยายถึงสุนัขนกและสัตว์ป่าจะพากันมากัดกินซากศพของผู้ตาย ในความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้น ยูดาห์ได้ผ่านจุดไม่มีวันหันกลับไปแล้ว จุดนั้นเป็นเหตุการณ์ในสมัยที่มนัสเส โอรสของเฮเซคียาเป็นกษัตริย์ มนัสเส ได้ทำให้เยรูซาเล็มเปรอะเปื้อนด้วยการกราบไหว้รูปเคารพ จนทำให้ความหายนะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่การปฏิรูปของโยซียาก็เป็นเพียงการยืดเวลาแห่งความพินาศออกไปเท่านั้น ชะตากรรมของเยรูซาเล็ม พระเจ้าตรัสถามเยรูซาเล็มว่า ใครจะสงสารหรือคร่ำครวญเพื่อกรุงนี้เมื่อถูกลงโทษ ผู้ที่ใส่ใจในเยรูซาเล็มมีเพียงพระเจ้าเท่านั้น แต่เยรูซาเล็มก็ปฏิเสธพระองค์เสียสิ้น ดังนั้น พระเจ้าจึงทรงปฏิญาณที่จะทำลายกรุงนี้ลงโดยไร้ความปราณีใดๆ พระองค์จะทรงฝัดร่อนกรุงนี้เหมือนกับชาวนาฝัดร่อนข้าวเปลือกเพื่อกวาดล้างคนไร้ความเชื่อเหมือนแกลบออกไป การลงโทษของพระเจ้านี้มีผลกระทบถึงทุกคน จะมีแม่ม่ายมากเสียยิ่งกว่าเม็ดทราย เพราะบรรดาชายฉกรรจ์ทั้งหลายต่างถูกฆ่าตายโดยชาวบาบิโลน แม้แต่พวกแม่ทั้งหลายก็หลบหนีไม่พ้น การเป็นแม่ของบุตรชาย7 คนเป็นสัญลักษณ์ของสุดยอดแห่งความยินดีและปลอดภัย แต่ถึงแม้ว่าจะมีลูกที่คอยปกป้องถึง7 คนก็ตาม ก็ไม่สามารถเบี่ยงเบนการกระหน่ำของการพิพากษาของพระเจ้าออกไปได้ แม่ผู้นี้จะต้องจบสิ้นลมหายใจสุดท้ายลงในขณะที่ทหารศัตรูทะลวงเข้าเมืองที่ปิดล้อมไว้ได้ และฆ่าฟันผู้ที่ยังรอดตายอยู่ในเมือง ถึงแม้ว่าคำว่าแม่อาจจะหมายถึงแม่จริงๆ แต่ก็ยังเป็นไปได้ที่เยเรมีอาจจะหมายถึงกรุงเยรูซาเล็มเองที่รู้สึกว่ามีความปลอดภัย แต่ไม่ว่าจะเป็นแม่จริงๆหรือเป็นแม่ที่เป็นภาพเปรียบเทียบของกรุงเยรูซาเล็มก็ตาม ชาวบาบิโลนก็จะทำลายความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยลงอย่างสิ้นเชิง โดยทำลายเมืองและผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นเสียสิ้น คำร้องทุกข์ของเยเรมี เยเรมีคร่ำครวญถึงสภาพของตนเองที่ท่านเห็นภาพของทั้งแผ่นดินเป็นปรปักษ์กับท่าน ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้หยิบยืมหรือกู้จากใคร การกระทำซึ่งมักก่อให้เกิดปัญหาและความขัดแย้ง แต่ตัวท่านเองก็ยังถูกสาปแช่งโดยผู้คน พระเจ้าทรงตอบเยเรมีโดยยืนยันกับท่านถึงการตอบสนองจากพระองค์ ผู้ซึ่งกลายเป็นศัตรูของท่านจะวิงวอนต่อท่านในวิกฤตการณ์ที่กำลังคืบคลานเข้ามา พระสัญญานี้ในที่สุดก็เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกษัตริย์เสเดคียาเรียกหาเยเรมี พระเจ้าทรงถามด้วยคำถามที่ย้ำให้เห็นถึงการพิพากษาลงโทษที่จะต้องมีมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มนุษย์ไม่สามารถหักเหล็กหรือหักทองเหลืองให้งอด้วยมือเปล่าฉันใด ชาวยูดาห์ก็ไม่สามารถหักล้างการโจมตีของชาวบาบิโลนที่กำลังมุ่งทำลายพวกเขาได้ฉันนั้น ทรัพย์สมบัติทั้งหลายของพวกเขาจะต้องถูกปล้นอย่างแน่นอน ชาวบาบิโลนจะนำชาวยูดาห์ไปเป็นทาส และส่งไปยังดินแดนที่พวกเขาไม่รู้จัก การลงโทษนี้เป็นผลแห่งพระพิโรธของพระเจ้าที่ถูกกระพือขึ้นดั่งไฟไหม้เหนือประชาชนชาวยูดาห์ พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ว่าในที่สุดพระองค์จะทรงช่วยกู้และตอบสนองต่อเยเรมี แต่ขณะที่อยู่ต่อหน้าความหายนะที่กำลังมาถึงนั้น เยเรมีทูลขอให้ทรงชำระความเสียโดยเร็ว ท่านต้องการให้พระเจ้าแก้แค้นผู้ที่ข่มเหงตน ถึงแม้ว่าพระเจ้าทรงมีพระทัยอดกลั้น แต่ท่านก็ปรารถนาให้พระเจ้าสำแดงความยุติธรรมโดยเร็ว โดยให้พระองค์แก้แค้นก่อนที่ท่านจะต้องตายจากไป เยเรมีสามารถทูลต่อพระเจ้าเช่นนี้ได้เพราะความสัมพันธ์ของท่านที่มีกับพระเจ้า ตรงกันข้ามกับชาวยูดาห์ที่เหยียดหยามพระคำของพระเจ้า เยเรมียอมรับพระคำนั้นและประกาศว่าเป็นความยินดีและความชื่นชอบของท่าน ท่านปฏิเสธที่จะมีส่วนใดๆกับพวกคนเสเพล ท่านยอมที่จะอยู่ตามลำพังและรับการทรงนำจากพระหัตถ์ของพระเจ้าดีกว่า ท่านเข้าส่วนกับความขุ่นเคืองของพระเจ้าต่อบาปของผู้คนอย่างชัดเจน เยเรมีจบถ้อยคำตอนนี้ลงด้วยคำคร่ำครวญอันแสนเจ็บปวดรวดร้าวถึงสภาพของตนเอง ท่านต้องการทราบว่าเพราะเหตุใดที่ความเจ็บปวดของท่านดูเหมือนว่าไม่มีวันสิ้นสุดและบาดแผลของท่านดูเหมือนว่ารักษาไม่หาย เยเรมีรู้สึกราวกับว่าพระเจ้าทรงยึดความทุกข์ทรมานของท่านไว้ ซ้ำร้ายกว่านั้นท่านข้องใจว่าทำไมพระเจ้าผู้ทรงถือกันว่าเป็นน้ำพุแห่งชีวิตจึงกลายเป็นเหมือนธารน้ำที่หลอกลวงและเป็นน้ำพุที่ใช้การไม่ได้ ความผิดหวังในก้นบึ้งที่แห้งผากที่รองรับน้ำไว้ได้ก็ต่อเมื่อมีฝนตกลงมาอย่างหนักเท่านั้น เป็นภาพที่น่าสลดใจของผู้ที่เสาะหาน้ำ เยเรมีจึงมีความคาดหวังว่าพระเจ้าจะไม่ทรงทำให้ท่านผิดหวังต่อไป คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอ่านถึงเรื่องการพิพากษาของพระเจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่หนุนใจก็คือ การพิพากษาของพระองค์ไม่ได้ทำโดยไร้หลักการและไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์ พระเจ้าทรงประทานอิสระในการเลือกให้แก่เรา แต่การเลือกนั้นย่อมต้องมีผลที่ตามมาเสมอ นี่เป็นสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่พยายามสอนให้ลูกๆได้เรียนรู้ ประชากรของพระเจ้าปฏิเสธพระองค์อย่างต่อเนื่อง และตอนนี้พวกเขาก็กำลังเผชิญหน้ากับการพิพากษาของพระองค์ พระเยซูทรงแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีความคิดอย่างเดียวกันและทรงเจ็บปวดหัวใจ โอเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็ม บ่อยครั้งที่เราปรารถนาจะรวบรวมลูกๆของเจ้าไว้ แต่เจ้าไม่ยอม ในฐานะผู้เผยพระวจนะที่สัตย์ซื่อ เยเรมีได้อธิษฐานและทูลวิงวอนเพื่อให้พระเจ้าทรงเมตตาประชาชนชาวยูดาห์ เราถูกเรียกให้ทำในสิ่งเดียวกันและอธิษฐานเผื่อผู้คนรอบข้างเราที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียน แต่ยูดาห์ถลำลึกในความบาปและการปฏิเสธพระเจ้า และยังคงทำเช่นนั้นอย่างไม่หยุดยั้ง ดังนั้นพวกเขาจึงต้องพบกับการพิพากษา มีการส่งคำเตือนและให้โอกาสมากมายหลายครั้งเพื่อให้กลับใจ แต่ก็ถูกเมินเฉยทั้งหมด เยเรมียังคงนำเรื่องต่างๆมาบ่นให้พระเจ้าฟัง และเขายังได้รับพระสัญญาเป็นการส่วนตัวด้วย เขายังคงสัตย์ซื่อต่อการทรงเรียกอันยากลำบากของเขา เขาไม่เคยล้มเลิก และเราก็ไม่ควรล้มเลิกในการอธิษฐานเผื่อผู้ที่ยังไม่รับฟังการทรงเรียกของพระเจ้าที่มายังชีวิตของพวกเขา คุณผู้ฟังครับมาถึงโอกาสนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับโลกอันมืดมน โลกนี้น่ากลัวอาธรรมเลวร้ายแยบจนพระเจ้าทรงสร้างโลกมา แต่ซาตานผีมารมันเข้าครอบครอง ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมช่วยส่องโลกให้เรืองรอง โลกแสนชั่วช้า หมู่มารรานรู้ใครยองพระธรรมคือกฎแห่งทอง เพื่อปกครองพิภพสันติสุขและยืนยง โอ้พระธรรม พระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรือนหายลิบลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบ ริสุทธิ์ของรวมพระองค์ โอ้พระธรรมพระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรียนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์